ครับพ่อครับวันนี้เรามานะครับ ยินดีร่วมกับทานเปิดร้านกาแฟอเมซอนของน้องมิก
ครับ
ครับในบริษัทธนบอมพ่อช่วยโปรโมทบอมหน่อย
แล้วบอมทำอะไร
ทำแพลอยน้ำครับ
แพลอยน้ำ
ส่วนตัว
อ๋อมันคือเป็นแพ
แพครับนะให้คนเขาสั่งตามสั่งลูกค้าเลยจะเอาแพสาราแบบไหนเราทำได้หมด
อ๋อเป็นเป็นทุ่นในพวกนี้เหรอ
อ่า ใช่ครับนะฮะ
ชื่อมันติดต่อได้ที่ไหนอ่ะ
บริษัทธนบอมคอนสตรัคชั่นกรุ๊ปจำกัดครับ
อ่างั้นก็ใครที่อยากจะทำแพที่ลอยน้ำนะ
นะ ครับ
เอ็มมีน้ำเปล่า
เออไม่มีแต่เอ็มพอจะนึกไอเดียออกนะ
ไอเดียอะไร
อ่า
พ่อสร้างไหมล่ะพ่อจ้างพี่บอมสร้างเป็นส่วนตัวสักอันนึงแล้วก็เอาแม่ไปไว้ในนั้นแล้วก็ลอยแม่ออกไปเลยดีไหม
อ่า ไอ จะดีเหรอครับ
สั่งทำเดี๋ยวนี้เลยลูก
อย่าลืมนะครับกับบริษัทธนบอมนะรับทำแพลอยน้ำ อ่ารับทำแพลอยน้ำ อยากทุกคนนะติดต่อกันมานะครับที่จี ขอบคุณนะพ่อครับขอบคุณน้องเอ็มครับ